สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันศุกร์ที่ 19 เมษายน ราคาทองคำสปอตเริ่มฟื้นตัวขึ้นปิดตลาดเมื่อคืน 2,379 ดอลลาร์เพิ่มขึ้น 19 ดอลลาร์ค่ะ หลังจากวันก่อนเนี่ยราคาทองคำมีการปรับตัวลดลงนะคะเพราะว่าตลาดก็กังวลว่าเฟดอาจจะ เลื่อนการปรับลดดอกเบี้ยในปีนี้ออกไป ทองคำมีแรงซื้อกลับเข้ามาในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย เพราะว่าสถานการณ์ในตะวันออกกลางก็ยังดูเหมือนอาจจะรุนแรงขึ้นได้ หลังจากที่อิสราเอลก็มีการส่งสัญญาณว่าอาจจะโจมตีอิหร่านกลับนะคะอันนี้ก็ เป็นการตอบโต้เพราะว่าวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยอิหร่านมีการโจมตีขีปนาวุธ อิสราเอลนะคะแล้วก็เป็นการตอบโต้กันณตอนนี้ต้องบอกว่าสหรัฐแล้วก็ชาติตะวันตกก็ห้ามอิสราเอลนะคะบอกว่าอย่าไปตอบโต้อิหร่าน นะคะแต่ดูเหมือนนายกอิสราเอลก็ยัง ไม่เชื่อนะคะมันประเด็นนี้เรายังอาจจะต้องติดตามกันอยู่ ส่วนเมื่อคืนสหรัฐเปิดเผยจำนวนผู้ขอราชการว่างงานตัวเลขถือว่าออกมาดีก็คือส่งตัวที่ 212,000 รายก็น้อยกว่าตลาดคาดการไว้เล็กน้อยตลาดคาดการเราจะเพิ่มขึ้นเป็น 215,000 รายนะคะตรงนี้ก็ตลาดแรงงานของสหรัฐอเมริกายังถือว่ามีความแข็งแกร่งใช้ได้อยู่ นะคะแต่ว่าตลาดก็ให้ความสำคัญกับณตอนนี้ก็คงเป็นประเด็นสถานการณ์ในตะวันออกกลางเป็นหลัก ส่วนกองทุน SPDR Gold Trust เมื่อวานนิ่งๆถือครองทองเท่าเดิม สำหรับคืนนี้สหรัฐไม่มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญอะไรนะคะแต่ว่าสัปดาห์หน้า มีประเด็นที่ติดตามของสหรัฐอย่างต้องบอกว่าเข้มข้น มี GDP ไตรมาส 1นะคะตัวเงินเฟ้อ Core PCE พื้นฐานจะประกาศออกมาด้วย นะคะอันนี้ค่อนข้างจะมีผลกับการตัดสินใจเรื่องดอกเบี้ยของเฟด แล้วก็พวกดัชนี PMI ภาคการผลิตภาคการบริการเดือนเมษายนนะคะ แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้น อาจจะเคลื่อนไหวตามกรอบไปก่อนนะคะ 2,365 ถึง 2,400 ดอลลาร์ นะคะก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ตะวันออกกลางเป็นหลักจริงๆเลย เพราะว่าณตอนนี้ต้องบอกว่า อาจจะไม่ได้มีประเด็นอะไรของสหรัฐเข้ามานะคะมีประเด็นก็คือเป็นสัปดาห์หน้าไปเลย ระยะสั้นให้แนวรับ 2,365 ดอลลาร์ 2,360 ดอลลาร์แนวต้าน 2,390 ถึง 2,392 ดอลลาร์นะคะเป็นจุด สูงสุดที่ทำไว้เมื่อคืนนี้นะคะผ่านขึ้นไปได้กับแนวต้าน สำคัญทางจิตวิทยาตัวเลขกลมๆ 2,400 ดอลลาร์ ส่วนราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน4ครั้งค่ะ ขายออกช่วงเย็น 41,450 บาท ลดลง200 บาท แนวรับ 41,300 บาท 41,250 บาท แนวต้าน 41,650 บาทและ 41,750 บาท นะคะราคาทองคำ all time high 41,650 บาทรอบนี้ค่ะ ก็ทองแท่งนะคะมีอยู่คำแนะนำก็คืออาจจะขายที่ประมาณ 41,650 บาทนะคะเป็นจุดสูงสุดที่ทำไว้ ถึงประมาณ 41,750 บาทขายไปบางส่วนได้ นะคะบางส่วนถือต่อไป สถานการณ์ สงครามยังไม่จบนะคะจะคุกรุ่นได้ทุกเมื่อนะคะถ้าเกิดคุกรุ่นทองก็ขึ้นแรงได้นะคะถือต่อไปได้บางส่วน นะคะ ขายแค่บางส่วนก่อนก็ได้นะคะ 10-20% ส่วน Gold Future ก็คงเน้นฝั่งซื้อเป็นหลักนะคะ คือใครมีอยู่เนี่ยอาจจะถือต่อไปแล้วอาจจะแบบรอ ขายประมาณ 2,390 2,400 ดอลลาร์ได้นะคะเพราะว่า Future ก็ trading ระยะสั้นอยู่แล้ว ฝั่งซื้อแนะนำเข้าซื้อที่ 2,365 ดอลลาร์นะคะแล้วก็ cut loss 2,360 ดอลลาร์ ส่วน Gold Online Future นะคะแนะนำที่ราคา 2,395 ดอลลาร์เข้าซื้อได้ cut loss 2,390 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทเมื่อวานอ่อนค่าประมาณ10สตางค์นะคะอยู่ที่ประมาณ36บาท81สตางค์วันนี้แนวโน้มน่าจะอ่อนค่าต่อ นะคะก็แนวรับ36บาท60สตางค์ค่ะ แนวต้านให้เผื่อไว้นะคะประมาณ36บาท90สตางค์ถึงประมาณ37บาทนะคะ ส่วน USD Future แนวรับ36บาท40สตางค์นะคะแล้วก็แนวต้าน36บาท70สตางค์ถึง36บาท80สตางค์นะคะ อ่อนตัวลงมาสำหรับ USD Future เข้าซื้อเก็งกำไรได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนทองคำค่ะสวัสดีค่ะ